ทหารเรืออินเดียเพิ่มพูนความร่วมมือทางทะเลกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เว็บไซต์ India Shipping News รายงานเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ว่า กองเรือตะวันออกของกองทัพเรืออินเดีย ส่งเรือพิฆาต ไอ เอ็น เอส Delhi เรือบรรทุกน้ำมัน ไอ เอ็น เอส Shakti และเรือคอร์เวตต่อต้านเรือดำน้ำคิวทาน เข้าร่วมปฏิบัติการแลกเปลี่ยนความร่วมมือในพื้นที่ทะเลจีนใต้ หรือ Operational Deployment of the Indian Navy's Eastern Fleet to South China Sea ในห้วงพฤษภาคมที่ผ่านมานี้ โดยจะเทียบท่าที่สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และบรูไนตามลำดับ ความร่วมมือครั้งนี้มุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนความรู้จากผู้เชี่ยวชาญทางทะเล หรือ Subject Matter Experts Exchange หรือ เอส เอ็ม อี อี การฝึกปฏิบัติการร่วมทางทะเล และการแลกเปลี่ยนทางชุมชนและวัฒนธรรม ทั้งนี้อินเดียมุ่งขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากขึ้น โดยเฉพาะอาเซียนและภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ซึ่งสอดรับกับนโยบายรุกตะวันออก หรือ Act East Policy และนโยบาย Security and Growth of All in the Region หรือ ซาก้า ของอินเดีย